สวัสดีค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ทำการฝากเงินเข้าไปในบัญชีเทรดของ AXI เรียบร้อยแล้วนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยทาง TradeRider นะคะจะมาสาธิตวิธีการเทรดจริงเลยนะคะกับโบรกเกอร์ AXI ด้วยเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์กันค่ะ อันดับแรกนะคะให้เราเนี่ยเปิดแอปพลิเคชันของ เอ็ม ที โฟร์ ขึ้นมากันก่อนนะคะทุกคน จากนั้นเราก็ไปทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ ก็ให้ไปที่แฟ้มแล้วก็เลือกเปิดบัญชีค่ะ จากนั้นนะคะก็เลือกเพิ่มโบรกเกอร์ แล้วก็พิมพ์ชื่อโบรกเกอร์แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ได้เลยค่ะ จากนั้นก็กดสแกน เราก็จะเห็นเซิร์ฟเวอร์ต่างๆเพิ่มขึ้นมาเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่โบรกเกอร์ส่งให้เราในอีเมลได้เลยค่ะ เสร็จแล้วกดต่อไป ทำการกรอกเลขบัญชีเทรด รหัสผ่าน จากนั้นกดทำให้เสร็จค่ะ ถ้าเรากรอกข้อมูลล็อกอินของเราถูกต้องนะคะ ด้านมุมขวาล่างเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เราเลือกที่หน้าต่างการซื้อขายค่ะ เราก็จะเห็นยอดเงินที่เราได้ทำการฝากมาเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์นะคะ ก็จะมาโชว์ตรงนี้ด้วยนั่นเอง เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ เรามาดูในส่วนของคู่เงินกันก่อนละกันนะคะ ว่าโบรกเกอร์ AXI เนี่ยมีคู่เงินอะไรให้เราเทรดบ้างนะคะ ก็ไปที่มุมมองแล้วก็สัญลักษณ์ได้เลยค่ะ อาจจะเห็นได้เลยนะคะว่าสินค้าของทางโบรกเกอร์เนี่ยมีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่เงินหลักหรือว่าคู่เงิน major นะคะ คู่เงินรอง metal ตราสารอนุพันธ์ต่างๆนะคะ แล้วก็หุ้น future คริปโตก็มีเช่นกันนะคะ เราสามารถเลือกคู่เงินที่เราต้องการเทรดได้เลยค่ะ ซึ่งแอดนะคะได้มีการเพิ่มคู่สินทรัพย์ที่ต้องการเทรดไว้แล้วด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองเทรดจริงกันนะคะ ว่าการส่งคำสั่งเนี่ยจะเร็วหรือว่ามี delay มากน้อยแค่ไหนนะคะ โดยเราเนี่ยจะเลือกเทรดสินทรัพย์ยอดฮิตเลยก็คือเทรดทองคำนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะทำการเปิดออเดอร์ sell ละกันนะคะ สัก ศูนย์จุดศูนย์ห้า หลอตนะคะ หนึ่งไม้ก่อน อ่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าการส่งคำสั่งเนี่ยรวดเร็วมากเลยนะคะ แล้วก็ปิดรวดเร็วมากๆเช่นกันนะคะ เวลาเรากดปิดออเดอร์นะคะ ไม่ค่อยมี delay เลยนะคะ เรียกได้ว่าแบบเสี้ยววิเลยทีเดียว ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่า spread ที่วิ่งจริงกันบ้างค่ะ วิธีการดูง่ายๆเลยนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยคลิกขวาที่ตารางนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เลือก spread ค่ะ ค่า spread นะคะ ก็จะอยู่ในช่องขวามือในตารางซ้ายมือแล้วค่ะทุกคน อ่ะ ยกตัวอย่างสักคู่เงินแล้วกันนะคะ เราจะมาดูค่า spread ที่วิ่งจริงของทองคำกันดีกว่า ค่า spread ที่วิ่งจริงนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า จุด ถือว่าน้อยนะคะทุกคน เห็น spread น้อยๆแบบนี้เดี๋ยวเรามาเปิดอีกสักไม้แล้วกันนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หลอตเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราจะทำการตั้ง ที พี เอส แอล ด้วยเลยแล้วกันนะคะ สามารถตั้ง ที พี เอส แอล ได้โดยการคลิกที่เส้นออเดอร์ค่ะ แล้วก็ลากขึ้นลากลงได้เลย แต่กว่าจะรอราคาให้มันไปถึง ที พี หรือ เอส แอล เนี่ยมันนานเกินไปนะคะ ก็จะขอปิดออเดอร์ก่อนละกันนะคะปึ๊บ จากนั้นนะคะเราจะมาทำการเปิดปิดออเดอร์กันแบบเร็วๆเลย เปิดปุ๊บปิดปั๊บ เปิดออเดอร์ปุ๊บปิดออเดอร์ปั๊บ แบบนี้เลยนะคะ สัก ศู นย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อต สามไม้เลยนะคะอ่ะ ทุกคนจะเห็นได้เลยนะคะว่าการส่งคำสั่งเนี่ยค่อนข้างเร็วเลยนะนะคะถึงแม้ว่าเราจะเอ่อเปิดปิดออเดอร์แบบเร็วๆนะคะต่อมาอยากจะขอเพิ่ม lot size ขึ้นมาดูหน่อยละกันนะคะว่าถ้าล็อตใหญ่เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะโดยเราจะออกออเดอร์ sell ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อตสองไม้นะคะ จากที่เห็นนะคะการส่งคำสั่งเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วเลยนะคะอาจจะมี delay อยู่บ้างเล็กน้อยนะคะแต่โดยรวมเนี่ยถือว่าการส่งคำสั่งรวดเร็วพอสมควรเลยนะคะรวมถึงสินค้าที่ทางโบรกเกอร์ AXI มีให้เนี่ยก็ถือว่าหลากหลายเลยทีเดียวนะนะคะและการเข้าออเดอร์เทรดด้วยเงินจริงกับโบรกเกอร์ AXI ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไงคะถูกใจใครบางคนไหมที่กำลังรับชมคลิปอยู่ตอนนี้นะคะหรือถ้าใครอยากทราบวิธีการถอนเงินว่าจะถอนเงินยากไหมเข้าเร็วหรือเปล่านะคะก็สามารถติดตามได้คลิปถัดไปเลยดังนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของทาง TradeRider ค่ะ